สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเบียร์อีกครั้งหนึ่งจากร้าน พี ดี Car Center ศูนย์รวมรถบ้านมือสองคุณภาพดีครับ วันนี้ใครที่หารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ ยี่ห้อ Isuzu นะครับผม และก็อยากได้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ต้องไม่พลาดกับคลิปนี้เลยนะครับผม คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็เลยนำมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชม เป็นตัว Isuzu ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า แล้วก็ตัวเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผม ก่อนที่จะเป็น หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้เครื่องตัวสุดท้ายจะได้ไฟ Daylight นะครับ สังเกตดีๆนะครับลูกค้า จะไม่ใช่ไฟกลมนะครับผม เป็นไฟ Daylight นะครับ ตัวนี้ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้ สีขาวสวยแบบนี้ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ เราจะมาเริ่มกันที่ ห้องเครื่องก่อนนะครับลูกค้า อ่า ผมเปิด อ่า ตัว ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับ ลูกค้า อ่า อ่า เครื่องยนต์สตาร์ทติดดีนะครับ จะได้ตัว Z หรือจิตนะครับผม เป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ ของเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ มาดูความสวยงามของห้องเครื่องกันนะครับผม อ่า ตัวคานหน้าสีขาวสวยแบบนี้เลยนะครับผม มาดูเพจนะครับลูกค้า อ่า เพจเดิมเลยนะครับผม หมุดต้องเป็นหมุดดำนะครับ ลูกค้า มี mark สีชมพูจากป้ายแดงยังอยู่เลยนะครับผม อ่า หมุดเดิมนะครับผมลูกค้า ตัวเครื่องทำงานได้อย่างดีนะครับ หม้อน้ำตัวนี้ยังเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับ ลูกค้า สังเกตว่าจะมี อ่า ตัว Isuzu นะครับ โลโก้ Isuzu ป้ายสีส้มแบบนี้ ฝาหม้อน้ำแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัว มี ข้อมูลการบำรุงรักษาอย่างนี้นะครับผม สองอันแบบนี้เดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยมีไขนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู นะครับ ชักเครื่องยนต์นะครับผม ไม่มีไอนะครับ รถคันนี้ อ่า ไป รถคันนี้วิ่งอยู่แค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ลูกค้า ถ้าหาอยู่นะครับผมไม่ต้องไปหาแล้วนะครับ คันนี้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไป รับชมกับภายในกันต่อนะครับ ดูว่าภายในสวยแค่ไหนนะครับ อ่ารถเลี่ยมมากๆครับลูกค้า อ่ะ โอเคนะครับ ภายในจะเป็นเบาะตัวผ้าแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตามสไตล์ของ Isuzu เลยนะครับ คอนโซลมีความใหม่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับลูกค้า เกียร์ออโต้นะลูกค้า ตัวนี้ที่ผมบอกเลยคือตัว Z Prestige นะครับผม มันก็ จะเป็นตัวท็อปเลย มีปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า มีตัวปรับที่พวงมาลัยนะครับลูกค้า ตัวนี้ตัวมีจอแบบมีเนนะครับผมแล้วก็จะมี Airbag ทั้งผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับอ่า ออปชันทุกอย่างถือได้ว่ารถใหม่มากครับลูกค้าใครหาอยู่เกียร์ออโต้สี่ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดห้า ทนทนแบบนี้นะครับต้องไม่พลาดเลย มาชมผ้าหลังคานะครับผม ผ้าหลังคาก็เกรดอยู่ที่ว่าประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าถือได้ว่าสวยงามนะมีเปื้อนนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ด้านบนก็มาพร้อมกับ Isuzu Live Surround Sound นะครับผมอ่าตัวลำโพงด้านบน อ่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นกันนะครับผมอ่าโอเคนะครับก็ถือได้ว่าสวยงามเลยนะครับกว้างขวางนะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับลูกค้า ด้านหลังก็ นั่งสบายครับ หัวเข่าระยะสบายถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปชมด้านหลังต่อครับ อ่าด้านหลังก็จะมาพร้อมกับตัว กล้องถอย นะครับลูกค้ามากับกล้องถอยแบบนี้เลยมือจับโครเมียมแบบนี้กันชนสีดำแบบนี้นะครับผมอ่านี่เลย ตัว รุ่นท็อปของเขาตัวปุ่มสตาร์ทนะครับผมต้องเป็นตัวนี้นะครับผม Z Prestige นะครับผม ดี ดี ไอ วี จี เอส แบบนี้อ่าเดี๋ยวไปพาชมรอบๆครับผมลูกค้า สวยงามมากครับลูกค้ารถสีขาวรถรถได้เดิมหมดเลยนะครับลูกค้าตะเข็บอยู่เดิมครบหมดนะครับ มาชมกับล้อดีกว่านะครับผม ล้อแม็กตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับแม็กเวลนะครับผมสีดำขอบเงาเงาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ได้ยางมิชลินนะครับตัว Primacy เอส ยู วี นะครับผมตัวนี้ก็สภาพ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดอก ดอก เต็มแน่นอนนะครับผมใช้ได้ยาวๆนะครับลูกค้าใครได้ไปคันนี้ถือได้ว่าอ่ะคุ้มมากๆนะครับลูกค้า อ่ะวันนี้ ผมฝาก Isuzu สุดหล่อคันนี้นะครับผมไว้ให้ลูกค้าได้รับชมอ่าลืมแจ้งราคา ราคาเปิดตัวนะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีประวัติที่ดีนะครับผมหรือว่า อาอาชีพ ที่ชัดเจนนะครับผมก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันเลยนะครับเพราะผ่อนเริ่มต้นก็ถ้ามีประวัติก็รู้สึกจะประมาณ เก้าพัน เก้าพัน กว่าบาทนะครับผมอ่า ถ้ามีเครดิตนะครับผมผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเครดิตก็อ่าแบบไม่เคยผ่อนอะไรเลยก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นไปนิดหน่อยนะครับผมยังไงเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้แต่ถ้าลูกค้ามีรถจะมาเทิร์นนะครับผมเพิ่มไปก็ประมาณแสนหนึ่งเหลืออยู่น่าจะประมาณอ่าเดี๋ยวกล้องมาดูยอดผ่อนนิดนึงนะครับผมลูกค้าจะได้ดู นะครับอ่ามาชมกันใกล้ๆครับผม อ่าถ้าลูกค้ามีเครดิตนะครับผมอ่าสมมติว่าดาวน์สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้า ผ่อนสูงสุดแปดสิบสี่งวดก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับลูกค้าเห็นไหม ถ้าเจ็ดสิบสองงวดก็ เจ็ดพัน กว่าบาทเนาะอ่าถ้าลูกค้ามีรถมามาคันเก่าๆมาเทิร์นสักคันหนึ่งสักสองแสนนะลูกค้า อ่ามีกระบะเก่าๆสักคันหนึ่งมาเทิร์นเห็นไหม มีประวัติดีอย่างเงี้ยครับผ่อนผ่อนรถมาดีผ่อนเหลือ ห้าพัน กว่าบาทเองลูกค้านะ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวยังไงพบกับรีวิวคันต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ